สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับผม ohbigz นะครับ ก็วันนี้เราไม่ได้มาเล่น ranking หรือว่ามาโยกอะไรกันฮะ ก็วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดกันครับผม ก็ทาง FIFA Online สามเนี่ยเขาได้มีโปรโมชั่นนะ แจกนักเตะการ์ดนักเตะนะครับ อี ยู ศูนย์แปด โดยมีเงื่อนไขว่าเราต้องเติมเงินเข้าเกมเนี่ยขั้นต่ำประมาณ ห้าสิบบาทนะฮะ เราลองมาดูกันนะว่า ต้องทำยังไงกันบ้างก็ ห้าสิบบาทนะฮะขั้นต่ำ ไป ได้มาแล้วครับ สามใบ กับเงินไม่รู้ว่ามันให้เงินมาเท่าไหร่นะ ก็ แต่เงินเราไม่สนอยู่แล้วเราสนการ์ดครับผม โอเค ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะก็ดูก่อน เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ ตอเรสเนี่ยแพงสุดเลยนะ แปดสิบเก้า เอ็ม เรียกได้ว่าถ้าได้ตัวหนึ่งนี้อยู่กินไม่ได้อีกนานเลยนะฮะ ก็ ขอลองเปลี่ยนสามตัวบนสุดนะฮะ เลือกไปไว้ล่างสุดก่อน ก็ ครั้งนี้ผมผมไม่ขออะไรมากครับผม ขอแค่ตอเรสสามตัวก็พอ มา เรามาดูกันฮะ ใบแรกเลย โอ้ยอีใครวะเนี่ย ชอลูก้า โอ้โห หนวดเฟิร์มจ้ะ หาพี่ตอสก่อนนะฮะ นี่นี่นี่เบิ้ล เบิ้ลให้มันรู้ตัวนะฮะ ว่ามันควรจะออกมาได้แล้ว มา ใบที่สอง เออ โอ้ย หนักกว่าเก่าอีก ใครวะเนี่ย เจ้ามูตินโญ่นะฮะ เพื่อนร่วมชาติของไอดอลผมเองฮะ cristiano ronaldo แต่ไม่เกี่ยวนะฮะ โอ้ เหลือใบเดียวแล้ว ความหวังของหมู่บ้านเลยนะฮะ ขอหน่อยเถอะวะ มา เออ โอ้ย ชาวีก็ยังดีวะ เกือบสิบล้านนะฮะ โอ้โห ก็สามใบก็รวมๆได้ประมาณสิบล้านนิดๆนะฮะ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า แต่ก็เห็นในกลุ่มเขาก็เปิดได้ ตัวสิบล้านขึ้นกันทั้งนั้นนะ รู้สึกว่า โอ้ย อยากได้ตอเรสกับวานิสเตอรอยนะ ใจจริง แวนเดอร์ซาร์อีกตัว ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ ถือว่าของฟรีนะฮะ ไม่ต้องคิดมาก ยังไงก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ รอติดตามกันต่อคลิปหน้าแล้วกัน ฝากไว้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ